เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้มาอยู่กับ The Coma Part สองนะครับผม หลังจากที่ part ที่แล้วเราได้ save ไปแล้ว หลังจากที่เอ่อ <coughs> ยองโฮตื่นจาก ตื่นจากนอนนะครับตื่นจากนอนในห้องสอบ ใช่แล้วก็ได้พบว่าตัวเองอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งแล้ว แต่เขายังไม่แน่ใจนะว่า โลกอะไร เขาเขายังคิดว่านี่เป็นโรงเรียนของเขาอยู่ ใช่คุณผู้ชมครับ ตรงนี้มีอะไร โลกของฉัน มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ไม่มีอะไรให้อ่านครับ ตรงนี้ก็ไม่มี หน้ากระดานคือ save นะครับคุณผู้ชมครับ ผมเริ่มในเรื่องต่อไม่รีรอเลยนะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ บันทึก กรุณาอย่าเปิดแอร์เด็ดขาดถ้าไม่อยากเป็นโรคปอดบวมกันนะข้างในนี้มีฝุ่นเยอะมากและต้องทำความสะอาดใครจะเป็นผู้กล้าอาสาทำบ้างเอ่ย อาจารย์ทรงฝากมา อาจารย์ทรงทิ้งโน้ตนี้ไว้นานแล้วแต่ไม่มีใครยอมทำเลยจริงๆฉันทำได้ทุกอย่างเพื่อความรักนะแต่กรณีนี้ขอผ่านดีกว่า เพื่อความรักเลยแหละ เพเจอร์ คุณผู้ชมครับ ผมไม่กล้าออกจากห้อง จริง ถึงมันจะดูแบบสองมิติแต่มันก็ ทิวทัศน์และก็ดนตรีเสียงประกอบมันโคตรจะหลอน ผู้ชมได้ยินเสียงไหมบทเปิดเปิดเสียงให้คนผู้ชมฟัง ที่นี่มันเงียบมากๆเลยสวัสดีมีใครอยู่หรือเปล่า เฮ้ <laughs> เฮ้ อาจารย์ทรง อาจารย์ทรงนั่นอาจารย์ใช่ไหมครับ อาจารย์ทรง เธออยากให้ฉันเป็นอาจารย์ทรงสินะ ขอโทษทีผมไม่ได้ตามนัดนะครับ ขอโทษทีที่ไม่ได้ตาม ขอโทษที่ผมไม่ได้ตามนัดนะครับ ผมมันงี่เง่ามากๆเลย ทุกอย่างปกติดีใช่ไหมครับอาจารย์ ดูซีดๆนะครับ ใช่เลยจ้าทุกอย่างปกติดีทำไมเธอไม่มาใกล้ๆฉันหน่อยล่ะจ๊ะ <laughs> อาจารย์แข่งคอทำไมอะ <laughs> ยองโฮมึงก็คิดไปไกลนะโอ้โอกาสแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่า จะโชคดีขนาดนี้ เฮ้ไว้ค่อยคุยกันพรุ่งนี้ได้ไหมครับผมอยาก มาหาอาจารย์ได้นะโอ้ผมยังมาหาอาจารย์ได้นะ มาหาฉัน เอ่ออะไรนะ มานี่ โหอาจารย์ของขึ้นแล้ว ประตูเปิดเออ ผู้ชายเพิ่งทางทางอยู่ต้องรีบเข้าไปในห้องน้ำ เข้าไปประตูห้องน้ำหรือตู้ เชี่ยคุณผู้ชม โคตรหลอน โดนอาจารย์ข่วนทีหนึ่ง หัวใจนี่หายไปเลย เธอไปแล้วเหรอ เป็นไงล่ะความรักมึง ความรักมึงดุใช่ไหม ยองโฮ ทำไมไฟฉาย อ๋อ นี่อยู่ในห้องน้ำครับ เราต้องฟังเสียงครับว่าอาจารย์ไปหรือยัง เออ ไปแล้วนะครับ ออกจากห้องน้ำกัน มันอะไรกันเนี่ย ผมอ่านไม่ทันเลยเมื่อกี้ ตกใจอยู่ อันนี้คืออะไรวะ จุกหลบอาจารย์ตีครับ ต้องปิดไฟฉายและอยู่นิ่งๆสักพัก อาจารย์จะไม่เห็น อ๋อ ผมต้องกดปิดไฟฉายก่อนถึงจะกดนั่งนิ่งได้นะครับ กดค้างไว้เพื่อหยิบ ฉันพบบันทึก บันทึกอะไรอ่ะ ไม่ใช่บันทึกไม่ได้เก็บในนี้ ความรักที่บิดเบี้ยวหนึ่ง ฉันก็เหมือนผู้ชายคนอื่นๆในโรงเรียนเซวานะ หลงรักมินอาข้างเดียว เธอนิสัยดีกับฉันมากเลย ฉันรู้ ฉันไม่ใช่คนหล่อหรือฉลาด หรือตลกอะไร และเธอจะมาสนใจไอ้อ้วนแว่นที่ทำไม เดี๋ยวสิ ถ้าเธอจะมาสนใจไอ้อ้วนแว่นนี่ทำไม ในเมื่อผู้ชายทุกคนก็ชอบเธอกันทั้งนั้น ฉันรู้ว่าเจ้ายองกิวนั่นตามรังควานเธอ และฉันไม่ให้ และฉันไม่โอเคกับเรื่องนี้เลย ฉันไม่ต้องกลัว เขาแล้ว เพราะตอนนี้ฉันได้รับพลังใหม่ ฉันจะทำให้เขาหยุดแกล้งเธอ ถ้าฉันทำได้แล้ว เธออาจจะไม่ชอบฉันก็ได้ บันทึกโดยกิล กิล กิลเซโฮครับ คุณผู้ชม ใครวะ กิลเซโฮ ผมขาด อะไรวะ นี่อะไรวะ นี่มีอีกหนึ่งบันทึกครับ คุณผู้ชม โรงเรียนยามค่ำคืนฉันได้พบ เจอกับประสบการณ์ที่แปลกประหลาดมาก ฉันมีความ จำเป็นที่จะต้องอยู่โรงเรียนจนดึกดื่น เพราะมีการบ้านที่ต้องส่งพรุ่งนี้ ฉันอ่อนล้ามากจนเผลอหลับไป และเมื่อฉันตื่นขึ้นมา ฉันก็พบว่าบางอย่างมันผิดปกติอย่างรุนแรง จากกิลเซโฮเหมือนกัน หน้าสองไม่มีหน้าสามไม่มีหน้าสี่มี โอเคมีแค่สองบันทึกครับคุณผู้ชม เอออาจารย์ไปแล้วยังนะ เก็บอะไรไม่ได้แล้วครับ โอเค ออกนะ คุณผู้ช่วยเมื่อกี้มัน คัตเตอร์เปื้อนเลือดใช่ไหมน่าอาจารย์ดูป่วยๆนะ เหมือนปีศาจสาวที่แสนจะยั่วยวน ยังไงก็ไม่รู้บ้าจริงยองโฮเอ้ยคิดว่าอะไรอยู่กันเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ไปไม่ได้นะฉันฝันไปงั้นเหรอคงเพราะกังวลกับการสอบมากเกินไปก็เลยทำให้ฝันร้ายก็เป็นได้นะ โอ้ยโอเค จิกตัวเองแล้วไม่ช่วยให้ตื่นขึ้นเลย ตำรวจไงใช่แล้วแหละ ฉันไม่น่าโง่เลยต้องใจเย็นและโทรเรียกฮะฉันลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านจริงดิ เอ้า อะไรวะแผนที่ล่ะ มีแผนที่ให้ไปเอาอะไรวะ แผนที่ตึก ห้องน้ำชั้นบนนี่คือเราอยู่ใช่ไหมนี่คือทางออกด้านล่างสองทางครับคุณผู้ชม เออมีสองทางให้เลือก ธรรมดาที่ไหน ธรรมดาที่ไหนคุณผู้ชมครับผมขอสำรวจห้องแถวนี้ก่อนนะ ห้องนี้ครับเข้าไปสำรวจแป๊บหนึ่ง นี่ใช่ห้องเรา ไม่ใช่ห้องเรานี่หว่า เอ้ยมีของหยิบได้ครับ ฉันเจอไอเทมขวดน้ำ ขวดน้ำนี่กินแค่อะไรวะ stamina หรือเปล่า กระดานมีโอ้โหกระดานเปื้อนเลือดฉันเจอไอเทมเหรียญ เหรียญโอ้โหได้มาห้าร้อยวอนแล้วครับ โอเคออกจากห้อง ไม่มีอะไรแล้วห้องนี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าหากว่าอ่านติดๆขัดๆไม่มีใครที่เป็นคีย์แพรอ๋อนี่อ่านแล้วนะครับ โอเค นี่ห้องเดียวกันเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรครับ งง เฮ้ยเซฟอยู่ห้องไหนแล้วนะเมื่อกี้ อ๋อเซฟอยู่ทุกห้องใช่ปะ ไม่ใช่ นี่มันห้องเรียนเรานี่หว่าครับ หลังห้องเรียนเรามีอะไรหรือเปล่าอ๋อนี่เหมือนเดิมเลย โอเคออกประตูหลังกัน ย้อนกลับไปสักนิดว่ามีอะไรอยู่เผื่อจะตกหล่น เผื่อตกหล่นคุณผู้ชม ผมไม่ใช่สายจุกเลยนิ้ว นิ้วจะพันกันไหมเนี่ยโอ้โห กระดานนี้เลือดเปื้อนเซฟได้ด้วยเหรอ ดนตรีก็พิ้วเกิน ฉันพบบันทึก อะไรอะบันทึกอะไรอะคุณผู้ชมเปิดอ่าน โรงเรียนแห่งความบ้าคลั่ง โรงเรียนที่เธอแนะนำให้ฉันรู้จัก ดูไม่เหมือนจริงเลยนี่ไม่ใช่เซวาที่ฉันรู้จักทางเดินดูมืดมิดและน่าขนลุกบรรยากาศที่มืดมนปกคลุมไปทั่วทั้งโรงเรียนฉันรู้สึกว่าถ้าพวกเราต้องติดอยู่ ด้วยกันที่นี่พวกเราคงไม่เป็นไร ฮะพวกเราคงไม่เป็นไรฉันก็คงสับสนอยู่นิดหน่อยแต่ฉันเชื่อใจเธอ ใครวะ กิวเซโฮคนเดิม ไม่รู้ใคร เอ่อด้านใต้เก้าอี้โต๊ะ มีอะไรอะขวดน้ำโอเค เก็บไว้ดื่มทีหลังนะ เฮ้ยฉันเจอไอเทมช็อกโกแลต ดิววาเลนไทน์ ตัวนี้แอบได้นะ โอเค ผู้ชมจำไว้นะ ห้องนี้ ชั้นไหนวะ คุณผู้ชมคุณผู้ชม เออ เชี่ย รอซะหัวใจเต้นเลยเออกินขนมในตู้ ไปแล้วนะโอเคนะครับโอเคนะโอเค ออกจากตู้ครับคุณผู้ชมเปิดไฟฉายและหันส่องไปข้างหน้าแต่ไม่มีใครก็อยู่ออกจากห้องมาเลย เดินกันต่อไป เดินโอ้โอ้หวาดเสียว เอ้ยมีเปิดอะไรได้เนี่ย เฮ้ยคืออะไรวะฉันพบบันทึก เดี๋ยวนะ ขออนุญาต ขออนุญาตเข้าไปอ่านบันทึกในตู้นะ ในตู้ในตู้เฉยในตู้อ่านบันทึกได้ไหมเนี่ย โอเค ในตู้อ่านบันทึกได้นะครับ โรงเรียนมัธยมปลายเซวา โรงเรียนมัธยมปลายเซวายินดีต้อนรับพวกเรารับประกันได้เลยว่านักเรียนของ พวกท่านจะสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ดีได้ และรับประกันได้เลยว่าอนาคตของลูกๆหลานๆของท่านจะต้องสดใสแน่นอน โรงเรียนของพวกเราชนะรางวัลมาแล้วมากมาย มีความชำนาญด้านศิลปะอาจารย์ล้วนแล้วแต่มีผู้ที่มีพรสวรรค์ทั้งสิ้น เอ่อ และประสบการณ์ประสบความสำเร็จหลายต่อหลายรุ่นไม่มีอันธพาล หรือการสอบตก หรือแม้แต่ความรู้สึกกดดันในการเรียนรู้ มาเรียนที่โรงเรียนเซวาสิเพื่ออนาคตที่ดีกว่า บันทึกโดยผู้อำนวยการลีโอ้โหนี่เป็นบันทึกของผู้อำนวยการลีนอกจากไอ้กิวเซโฮคน คนที่บันทึกหลายอันมากโคตร แล้วก็มี เอ่อผู้อำนวยการลีคนหนึ่ง ใช่ เอาไปสำรวจชั้นบนกันนะครับ ผู้ชมว่าชั้นล่างลงได้ไหมเดี๋ยวทำเปิดแผนที่ก่อน ตอนนี้เราเอ่ออยู่ชั้น ชั้นสอง ภารกิจของเราคือ <laughs> จะเปิดอ่านทำไม อาจารย์เห็น อาจารย์เห็น ผมจะตัวแตก มันล็อกแน่เลย มันล็อกแน่งมันล็อกแน่งมากมันล็อกแน่งมาก อาจารย์เด็กกูไปสองสามสี่หัวใจ แล้วมาตอนเผลอด้วยนะ เอ่อกินน้ำไม่ได้ช่วยนี่หว่า เราต้องไปหาช็อกโกแลตคุณผู้ชมครับ บางทีอาจจะมีทางอยู่ที่ตึกหลัก ฉันไปที่นั่นโดยผ่านทางโรงอาหารที่ชั้นสาม แสดงว่าชั้นล่างลงไม่ได้แน่นอนคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับชั้นล่างลงไม่ได้เฮ้ย สวัสดีครับ เออทางนี้โอ้โห ขึ้นชั้นบนและขึ้นชั้นล่าง ไม่มีแล้วนะ ขอร้องละ เข้าในห้องก่อน มันเปิดออกบางอย่างขวางทางอยู่ ขวางเลยสิอีกไม่เข้าแล้ว เออเข้าทางนี้ก็ได้ จี๊บ หยิบบางอย่างขึ้นมาฉันเจอไอเทมเหรียญโอเคเราต้องไปโรงอาหารเพื่อซื้อช็อกโกแลตเพิ่มเลือดนะครับ ฉันเจอไอเทมขวดน้ำ กูไม่กินขวดน้ำ เอ้ย ดูก็เยอะก็แยะ ไม่มีของที่ใช้งานได้ มีขวดน้ำกับขวดน้ำไอ้บ้าเอ้ย โอเค นี่คือชั้นไหนคุณผู้ชมชั้นสอง ชั้นสอง บี โอเคชั้นสอง มันล็อกแน่นมาก มันล็อกแน่นมาก อือมันก็ล็อกแน่นมากเหมือนกัน มันก็ล็อกแน่นมากเหมือนกัน มันก็ล็อกแน่นมากเหมือนกัน เออห้องมันคนเอ้ยอะไรเนี่ย นี่เป็นตอนกลางคืนก็เถอะอย่างน้อยก็น่าจะเห็นอะไรสักอย่างทำไมมันมืดขนาดนี้ เออหน้าต่างมองไม่เห็นอะไรเลยครับจังหวะนี้เราทำการขึ้นไปชั้นสามครับเพื่อเอ่อผ่านทางโรงอาหารนะครับโอ้นี่เป็นชั้นสุดท้ายแน่เลยผู้ชมครับมันล็อกแน่นมากอีกแล้ว เอ้ยเอ้ย
Okay.